อัปเดตความเคลื่อนไหวกันหน่อยนะคะ หลังจากที่เมื่อวานนี้ทางด้านของทรัมป์ก็ได้พบกับเซเลนสกี้เป็นที่เรียบร้อยนะคะ ก็เรียกได้ว่า ถอยกันคนละก้าวนะคะ น้ำเสียงเริ่มแผ่วกันทุกฝ่ายเลยนะคะ ยกเว้นปูตินค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันทีละข้อนะคะ ก็ทางด้านของเซเลนสกี้เนี่ยก็ได้เสนอแผน 4 ข้อให้กับไบเดนไปนะคะ นั่นก็คือข้อที่ 1 ที่เคิร์สเนี่ยขอเดินหน้านะคะ
ไปขอที่เคิร์สแทนนะคะ เพราะว่าเค้ก 4 ชิ้นเดิมเนี่ยดูเหมือนจะทำอะไรไม่ได้แล้วนะคะ ซึ่งตรงเคิร์สเนี่ยไบเดนเองก็มองว่าถ้าเข้าไป อะไรกับมันมากเนี่ยนะคะ ก็อาจจะทำให้สิ่งต่างๆเนี่ยย้วยออกไปก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นไบเดนเองก็ยังไม่เห็นด้วยค่ะกับที่เคิร์สเนี่ยค่ะ
ก็ดูเหมือนจะเป็นข้อเดียวค่ะที่ยังต้องจับตานะคะ เพราะว่าข้อที่2เนี่ยก็คือจะไม่เข้านาโต้แล้วนะคะ แต่ว่าขอการดูแลจากลูกพี่เนี่ยเหมือนกับนาโต้นะคะ ก็ถอยลงมาก้าวหนึ่ง ส่วนขอเครื่องไม้เครื่องมือสมัยใหม่เนี่ย อันนี้ก็เป็นเรื่องการขอที่ปกติอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ข้อที่ 4 ขอเป็นเงินทุนเพื่อที่จะมาใช้หนี้ด้วย แล้วก็เอามาใช้ในบ้านด้วยนะคะ ก็เป็น 4 ข้อที่เซเลนสกี้ขอไบเดนไป ซึ่งไบเดนเองก็ตอบกลับมาแล้วว่าแผน 4 ข้อเนี่ยเขารู้สึกไม่ค่อยมั่นใจเลยนะคะ เพราะว่าที่เคิร์สเนี่ยก็ดูเหมือนว่า มันจะย้วยนะคะ หากไม่ยอมรีบปิดจ็อบลงนะคะ เพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดของทางด้านของไบเดนแล้วก็เซเลนสกี้ถึงแม้ว่าไบเดนเนี่ยจะให้งบอีกก้อนหนึ่งไปก็ตามนะคะส่วนกามาลาแฮร์ริสไม่ต้องพูดถึงค่ะ เธอไม่รู้ไม่เห็นอะไรทั้งนั้นนะคะ เธอพูดได้แต่ว่า เซเลนสกี้เนี่ยไม่ควรที่จะยอมนะคะ เพราะว่าเค้ก4ชิ้นเป็นของเราจะไปยกให้คนอื่นนะคะ ก็พูดแบบ ไร้การกระบวนการกลั่นกรองก่อนนะคะที่พูดออกมาเพราะมันไม่ได้อยู่บนความเป็นจริงแต่อย่างใดเลยนะคะก็โดนัลด์ทรัมป์เองเนี่ยล่าสุดก็เริ่มมีการขยับถอยออกมานะคะจากตอนแรกเนี่ยยืนยันว่าจะปิดจ็อบให้ได้ภายใน 24 ชั่วโมง หลังจากที่เมื่อวานนี้ไปเจอทางด้านเซเลนสกี้เขาเองก็เริ่มอ้างความสัมพันธ์ส่วนตัวระหว่างเขากับปูติน แล้วก็ความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างเขากับปูติน แล้วก็ความสัมพันธ์ระหว่างเขากับเซเลนสกี้ ที่สามารถจะประนีประนอมกันได้เจรจากันได้คุยกันได้ ก็ถ้าโดยหลักการแล้วแค่การยกหูหากันเนี่ย 24 ชั่วโมงเนี่ยสามารถทำได้ แต่สำหรับหน้างานที่จะปิดจ็อบจริงๆเนี่ยรัสเซียเองก็บอกแล้วนะคะว่าอย่างน้อย 3 เดือนกว่าจะเคลียร์หน้างานได้นะคะทรัมป์เองก็ ไปพบเซเลนสกี้นะคะเขาก็ยืนยันว่าพี่กี้เนี่ยจะต้องยอมรับความเป็นจริงนะคะแล้วก็เอาเค้ก4ชิ้นเนี่ยให้รัสเซียไปทำรั้วบ้านใหม่นะคะเพื่อความสบายอกสบายใจกันทุกฝ่ายเลยนะคะนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดค่ะก็แผ่วๆลงมาคนละก้าวนะคะไม่ว่าจะเป็นทรัมป์ไบเดนเซเลนสกี้มีคนเดียวที่ไม่แผ่วก็ปูตินของเราเนี่ยแหละค่ะมีแต่เดินหน้านะคะที่จะออกกฎระเบียบกฎกติกามารยาทใหม่ในการที่จะกดปุ่มให้ง่ายขึ้นนั่นเองค่ะ นี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดที่เกิดขึ้นนะคะสำหรับโจไบเดนเนี่ยเขาจะพูดอะไรก็ได้ในเวลานี้ไม่ว่าจะรัสเซียกับจีนพูดอะไรได้หมดเลยทุกอย่างค่ะ เพราะว่าเขากำลังจะไปแล้วนะคะเขาก็ฝุ่นตลบแล้วล่ะค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะทำอะไรก็ได้จะพูดอะไรก็ได้ แต่คนที่จะต้องอยู่ต่อจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นโดนัลด์ทรัมป์ไม่ว่าจะเป็นเซเลนสกี้ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของปูติน ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของจีนนะคะที่จะต้องอยู่กับความเป็นจริงต่อไปไบเดนเนี่ยเอาใจช่วยให้เขาอยู่ถึงมกราคมก็แล้วกันค่ะ ส่วนกามาลาแฮร์ริสเนี่ยก็นโยบายดูแล้วนะคะไม่ได้มีอะไรในกอไผ่เลยนะคะที่ได้เนี่ยเพราะว่าส้มหล่นนะคะไบเดนไปต่อไม่ได้ด้วยสุขภาพด้วยร่างกายด้วยวัยด้วยอายุนะคะก็เลยทำให้กามาลาแฮร์ริสเนี่ยได้มาเป็นคนที่รับไม้ต่อเท่านั้นเอง แต่ไม่ต้องพูดถึงนโยบายหรือว่าความสามารถหรือว่าสิ่งใดๆเลยก็แล้วแต่ค่ะ นี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดนะคะที่เกิดขึ้นในเวลานี้ค่ะ